เนี่ยเขาหลับตาได้ไหม
ตอนนี้ ก็หลับทำไมล่ะ ตอนนี้เราก็มาลงทะเบียนนะคะเราจะไปถ้ำพญาวานรวันนี้เพราะว่า เมื่อครั้งก่อนเราไปถ้ำแสงธรรมแล้วแต่วันนี้เราจะไป ถ้ำพญาวานรเราจะไปดูกันว่าทางขึ้น ลาดชันแค่ไหน เดี๋ยวเรารอพี่เขาก่อนสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปกัน นั่งรอพักแป๊บนึง ระหว่างนั่งรอกันนะคะระหว่างนั่งรอกันนะคะอยู่ข้างใน ที่มาลงทะเบียนก่อนที่เราจะขึ้นไป ถ้ำ สั่งน้ำ2 ขวด เราจะไปดูว่าทางโหดขนาดไหน รอแป๊บนึง เตรียมไปกันแล้วค่ะ ไปแล้ว ถึงแล้วค่ะถึงแล้วค่ะทุกคนนี่ทางเข้า มีไม้ให้ด้วยนะคะโอ้ มีไม้ให้ด้วย ไปค่ะไปกัน ไปแล้วทางเดินไปแล้ว
เมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วนี่เอง
โอ้ ใครพามาค้นเจอเนี่ย
หัวหน้าพาลูกน้องตำรวจ
โหเก่งมาก
ขึ้นได้ไหม
ได้
แต่ยุงค่อนข้างเยอะ
ไป ขึ้นไป ทางที่เป็นยังไง
อันนี้เดินมายังไม่ถึง 100 เมตรเลยมั้ง
ฮะ
เหนื่อยแล้ว ดูสิ
อันไหนเราไม่รู้เราก็ต้องไปละ โอ้โห ทางนี้ยอมรับเลย ทางนี้ยอมรับเลย ไปปีนลูกปีน ขึ้นมา
ถ้ำแสงธรรมยุงยังไม่เยอะขนาดนี้ อันนี้เยอะมากเลยอ่ะ
ขึ้นดีๆนะ ไป ถือยังไงเหวี่ยงยังไงดูเนี่ยค่ะดูนะคะดูนะคะ ถุงขาดเลยค่ะ เหวี่ยง โอ้ย มัดตูด
มัดตูดโอ้โห ขาดเยอะเลย มียางปะ
โอ้ยหนอ
ยุงเยอะมาก ถุงไม่อยากไปด้วย
ไม่รู้เดินป่า เดินป่ายังไง ให้ถุง เหวี่ยงมากไปดีแล้วไม่กิ้งลงตรงนู้นน่ะ โอ้ โอ้คุณขา มานะคะแนะนำให้มาเที่ยวนะคะ หน้าหนาวอย่างนี้ออกกำลังกาย พญาวานรหัวลงใช่ไหม
แอลหัวลง
หัวลงใช่
คนมานั่งถ่าย
แต่ก็สวยอยู่
ไม่หินข้างใน
นะสวย
ไม่ลึกครับไม่ลึกเท่าไหร่ ชันอยู่
ไปแต่เราเข้าไปดูข้างในกัน คงเจอ นี่ แล้วก็สวยอยู่นะ นี่รูปพญาวานร ค้างคาว สวยค่ะสวยแต่ยุงเยอะ ยุงเยอะไม่ได้ซื้อ ยากันยุงมา ไปตรงนั้น เข้าไปดู
ไปไหม
สวย สวยมากเลย เหมือนดอกบัวคว่ำเลย สวยนะคะสวยแต่ว่าข้างในนี่มืด
แค่นี้ หินข้างในสวยมากเลย
แต่มันต้องมีไฟฉายนะ
ใช่มันมีภูเขา
อ๋อมีแค่นั้น
เนี่ย
ไม่มีไฟฉาย แต่ข้างในมืดมันไม่มีไฟฉายนะคะ เราก็ดูได้แค่นี้
ถ่าย มันมีสอง เห็น
สวยสวยมากถ้ามีไฟฉายส่องนะ
ใช่
สวยมากเลยค่ะ แต่ทางขึ้น จะชันหน่อยนะคะแต่ว่าข้างในนี่สวยค่ะสวยมากเลยถ้ามีไฟ ส่อง ถ้าเปิดไฟยิ่งดีนะเนี่ยจะสวยมากเลยอะถ่ายอะ
ใช่มันจะเลื่อม มันจะเลื่อมหินจะเลื่อม
ใช่ อันนี้จะไม่เป็นอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่า ถ่ายถ้าเกิดว่ามีไฟส่องนะจะสวยมากเลยนั่นนะ
ใช่
นั่นนะ สวยสวย
ที่เอามาถ่ายมันเป็นหินเหลื่อม
สวยมากค่ะ โอ้หนักใจตอนลงนี่แหละ สวย
โอ้โหเป็นย้อยเป็น
เพิ่งจะค้นพบตรงนี้ก็เป็นปล่อง
ใช่
แต่มองไม่เห็นค่ะ มองไม่เห็นมองไม่เห็น เดี๋ยวเราก็จะเตรียมลง ปากถ้ำแน่
มีเยอะมากเลย
ยุงเยอะใช่
เต็มแขนแล้ว
เดี๋ยวจะให้ดูตรงทางลงนะคะทีนี้คราวนี้นั่งลงเลยล่ะ ทางขึ้นอาจจะขึ้น
ไม่ต้องถ่ายแล้ว
ยากหน่อย เดี๋ยวจะถ่ายตอนลงให้ดูนะคะว่า มันจะชันขนาดไหน นี่นะคะทางลงทางลงทางลงโหไม่อยากจะถ่ายนั่นเลยอะ โหดมากเลย ชันมาก ถ่ายให้ดูได้หน่อยเดียวนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราลงไปแล้วเราถ่ายไปด้วยเราจะกิ้งลงไปถึงข้างล่างก่อน ต้องเซฟตัวเองค่ะเพราะว่าจะไปถ้ำอื่นต่อ ทำไมทำแบบนี้ ทำไม
แต่ยังไม่มีแบบทริปกลับใช่ไหม เขาลูกแรกเห็นเขาปีนขึ้นไปบนยอดเลยอ่ะ
ได้ก็เอาธงไปปักข้างบนได้
โอ้ย
อืม
ร้อนร้อน
ตอนเป็นเด็กก็ขึ้นได้แต่ตอนนี้ไม่ไหวละ
เหรอ ถ้าจัดกิจกรรมนี่หนูว่านะ หนูว่านี่
ลูกใหญ่เนี่ยเขาเอาขึ้นเราเอาไฟขึ้นไปติดเลย
อ๋อ
ไป ไป เอาละ โยนลงไปก่อนเลยรองเท้าน่ะ
มันจะเป็นเหมือนอย่างเงี้ยแหละ
โอ้โหเจ๋งมากเลย
เรามาสำรวจเจอก่อนแล้วค่อยมา สำรวจมาหมดแล้วถาม ตำรวจ
เฮ้ย ไป
เปิดให้เข้าตลอดปีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้ว พี่จะเก็บค่าเข้าชมเมื่อไหร่
สุดยอดค่ะ แต่ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
พีคตั้งแต่ตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย
ใช่
พีคขึ้นไปเรื่อยๆเลย
นู่นค่ะทางขึ้น พีคมากเลยนะคะนู่นนะ
วันนี้ประมาณ
โอ้ย
80 องศา
โอ้ย ไปลงไปต่อ ไปต่อ ลงมาถึงแล้ว กำลังจะกลับแล้วนะคะไม่ใช่ว่ากลับที่ไปต่ออีกถ้ำหนึ่งค่ะ แล้วไปกันอีกถ้ำหนึ่งเลยนะ กำลังจะไปต่ออีกถ้ำหนึ่งนะคะ กำลังจะไปต่ออีกถ้ำหนึ่งค่ะ เราจะดูซิว่าทางมันจะเป็นยังไง อ้าว อันนี้ดอกอะไรล่ะเนี่ย
ดอกเชือก
ปลูกเหรอคะ
ครับ
ใบใหญ่มาก ใบใหญ่มากเลย ไป พี่น้องเอ้ย เห็นไหมเนี่ยไม่ได้ใส่รองเท้านะคะ รองเท้าขาดค่ะไม่ได้มีรองเท้านะคะแต่ใจเราสู้ค่ะเราอยากไป อ๋อ เห็นอยู่ไม่เจอเลย
ทันเลยนะ ลงเขานะ
ไป
คนละข้างไหม
ไม่
อย่างน้อย
ไป
ยังไงเนี่ย
เออ แม่เรารองเท้าขาดใช่ป่ะ
ดูนะคะ รองเท้าขาด
เราก็เลยต้องเสียสละให้แม่ข้างหนึ่งจบ
เพราะเราอยากจะขึ้นไปชมวิวเราอยากจะขึ้นนะมันไม่มีรองเท้าขายเราก็ต้อง
ลำบากกันไป
ไปคนละ
จะมาคอมเมนต์ว่าไง
ไปแล้วค่ะ คนละข้างค่ะคนละข้างรองเท้าโอ้ยน่าสงสารลูก นี่ค่ะขากลับมา เก็บแน่นอนค่ะ ยอดตำลึงค่ะเยอะมากเลยแต่ตอนนี้เราขึ้น ไปดูถ้ำไปดูอะไรก่อนเดี๋ยวค่อยลงมาเดี๋ยวแดดร้อน ไปกันเลยค่ะ ทุลักทุเลมากเลยใส่รองเท้าคนละข้าง โอ้ผักกาดอะไรเนี่ยไม่ใช่ผักกาดเหมือนผักกาดจัง นี่ เหมือนผักกาดเลยค่ะ โอเคแล้วนะคะเราจะไม่ถ่ายทางแล้ว เราจะไป ถ่ายข้างบนทีเดียวเลย ไม่ไหว เดี๋ยวเราไปถึงถ้ำก่อนแล้วเราค่อยถ่ายให้ดูอีกทีนะคะ
อ่าอันนั้นเราก็เคยดูแล้ว
อันนั้นไปแล้วแต่มาอันนี้ อันที่เรายังไม่เคยมา ไปแล้วข้างเดียวรองเท้าอ่ะ ไปกัน มันเยอะเด้น้องแนนเอาเด้ ใช่ เอาไปขายได้เป็นร้อย
เช้านะ
คงไม่มีใครอยากเก็บเหมือนนี้หรอก
เก็บ เยอะขนาดนั้นเราเด็ดแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
ระวังนะเนี่ย
ไม่เป็นไรเราเห็นละอยู่ใกล้ๆ
อยู่โรงแรมนะอยู่โรงแรม
ถึงถ้ำแล้วไปต่ออีกหน่อยนึงเห็นละเห็นถ้ำละ ก็ยังไงให้เป็นทุกข์ ไป
โอ้ยุงเข้าไปยุง
อ่ะน้องแนนนั่นได้แล้วล่ะมาถึงละ อ่ะ ไปถึงละ ไป
โอ้ยุง
ยุงเยอะมาก
เอาป่ะ
ไม่เอา ไป
มดนะมดนะอย่าหยุดนะ
เออ ทางอันนี้ยังพอเดินไปได้อยู่มัน ไม่ค่อยชันเท่าไหร่มันก็ ใจเต้นตุบตุบตุบเลย
ใจเต้นเหมือนกัน ได้ไหม
ไหนผู้ชาป่าน้องแนน คอย
ไปหนาม นี่แหละหนามนี่แหละมันอันตราย รองเท้าคอมแบบนี้ยังปักทะลุเลยนะ
ใช่
แล้วคนอย่างนี้หนา
มาก
หนาแต่ทีนี้ เหนียวไหมนี่ ปิง เอาไม่มีเหนียวอยู่ดิ
โอ้ย
กินได้อยู่
เกาะอะไรกันล้มนะ ไม่อยากจะ มีภาพหลายภาพ
ไปถึงแล้วมี
ข้างบนนั่นเหรอ
มีองค์พระ มีลมพัด
ก็สวยอยู่แต่ขึ้นไปไม่ได้
โอ้หน้าหนาวแบบใดเนี่ย
ขึ้นไปไม่ได้
หนาวแบบใด
ถึงแล้วนะคะถึงแล้ว ไม่ได้แค่มาดู
มันมีต้นผักหวาน
ผักหวาน เชื่อกินได้
โอ้เราขึ้นไปไม่ได้นะคะ ขึ้นไปไม่ได้
อยู่
ถ้าเราขึ้นไปเราลื่นแน่ไม่ไหวแล้วสังขาร
ตรงลานผาพึ่ง
อ๋อ แล้วอันนี้คืออะไร
อันนี้
ถ้ามันนี่ลึกไหมคะ
ไม่รู้ว่ามองแค่มองเห็นแค่มองเห็น
อ๋อถ้ามองเห็น น่าเสียดาย ไม่มีบันไดให้ขึ้นไปชมเนาะ เชื่อมกับอันนู้นไหมคะอันนู้นข้างบน ไม่น่าเชื่อมหนูอ่ะ
ไม่น่า
น่าเสียดายมาก
ถ้าจะขึ้นไปได้ไม่ต้องถ่ายรูปให้เห็น
อ๋อไม่ต้องถ่ายก็เห็น แต่พี่คิดว่าแม่หนูขึ้นได้ไหม
ได้ แล้วผมจะขึ้นไปดึงข้างบนไปได้
เอาไหมมิ
ขึ้นไปครับ
แต่เราไม่ต้องลงเราถ่ายเก็บไว้ของเรา
ถ่ายแค่ไว้เฉยๆขึ้นไป
เก็บไว้ส่วนตัวดูเราเองแต่ไม่ต้องลงเพราะว่าเขาห้ามไม่ให้ขึ้น
ไม่เอา นี่นะเราขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปข้างบนเรานั่นเท้าเปล่า เท้าเปล่าไปนะคะ สมบุกสมบันแค่ไหนแล้วก็ ตอนลงมาก็ เก็บผักมาด้วยได้ผักไปต้มด้วยนะคะตอนเย็น ลวกจิ้มน้ำพริกทริปนี้แบบ ทรหดมาก ยังไงคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย